ไม่มีใครดีที่สุดหรือจะเลวไปตลอดเพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนอื่นโดยที่ยังไม่รู้จักเขาจริงเรื่องราวของเรือนจำสุดโหดที่ไม่เคยมีนักโทษคนไหนหลบหนีไปได้เพราะเรือนจำแห่งนี้มันแน่นหนาและมีหูมีตายิ่งกว่าสับปะรดภูแลเอออย่ายึกยักถ้ายังไม่อยากยับยุยี่แต่ถึงเรือนจำแห่งนี้จะโหดแค่ไหนพ่อหนุ่มคนนี้ก็ไม่ได้สนใจและพยายามจะหาช่องโหว่ที่แทบจะไม่มีในการหลบหนีออกไปจากนรกขุมนี้ให้ได้เพราะที่นี่มันไม่น่าอยู่เลยสักนิดเออใครมันจะไปอยากอยู่และเรื่องราวของคุกนรกกับนักโทษหน้ามึนจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอคุกศตวรรษนรกให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาเพียงห้าสิบห้าบาทต่อเดือนดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจใช้ได้หลายอุปกรณ์พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วยสมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมลมีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลาเพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันทีห้าวันหากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ที ยู บี อี สามหกศูนย์
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ผัวเมียคู่นี้คนเป็นผัวชื่อจอห์นคนเป็นเมียชื่อคาเรนทั้งสองคนเป็นพระเอกและนางเอกของเราเราสวายแกกันมาหลายปีแล้วและในตอนนี้สองผัวเมียก็กำลังจะเดินทางไปแคนาดาเพื่อจะหลบหนีจากอเมริกาเนื่องจากตอนนี้เขาทั้งคู่มีความผิดร้ายแรงจากการที่นางเอกกำลังท้องเพราะกฎหมายเฮงซวยที่ห้ามไม่ให้ประชากรทุกคนในประเทศมีลูกเกินหนึ่งคนเนื่องจากเปลืองทรัพยากรและอาจจะเดินเหยียบกันตายได้ซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็เคยมีลูกกันแล้วหนึ่งคนแต่ลูกคนแรกของพวกเขาก็ดันตายมันทั้งคู่ก็เลยสวายแกกันอย่างโหมกระหน่ำจนตอนนี้นางเอกท้องป่องตามที่ต้องการแต่มันก็เป็นการกระทำผิดกฎหมายที่ร้ายแรงยิ่งกว่าฆ่าคนตายไอ้สองตัวนี้ก็เลยต้องหาทางที่จะข้ามเขตแดนไปยังแคนาดาให้ได้ซึ่งพระเอกที่ไม่อยากจะให้เมียโดนจับได้ก็ให้เมียใส่เสื้อเกราะเอาไว้ข้างในเพราะคิดว่าน่าจะช่วยป้องกันเครื่องสแกนได้เชื่อผัวเธอยังไงก็รอดซึ่งมันก็รอดจริงๆพอเครื่องสแกนก็ตรวจไม่เจอความผิดปกติทำให้นางเอกกับพระเอกสามารถผ่านเครื่องสแกนไปได้อย่างง่ายดายแต่ยังก่อนเพราะจู่ๆเสื้อเกราะที่อยู่ในตัวของนางเอกก็ดันโผล่ออกมาที่คอเสื้อทำให้ไอ้ทหารคนนี้สังเกตเห็นและรู้ทันทีว่าแม่สาวคนนี้เล่นตุกติกดุกดิกดุกดิกพระเอกที่ไม่อยากจะให้เมียโดนจับก็เลยแสดงพลังกล้ามดากโชว์เมียด้วยการกระทืบทหารพวกนี้ทีละคนทีละคนพร้อมกับบอกให้เมียหนีไปส่วนทางนี้เดี๋ยวผัวจะจัดการเองเออไม่ต้องห่วงฉันนั่นแหละครับพระเอกก็ไม่สามารถต่อสู้กับฝูงทหารได้ทำให้เขาโดนจับได้แบบโคตรจะง่ายส่วนนางเอกก็วิ่งหนีหายไปกับความมืดโดยที่พระเอกก็คิดว่าเมียของเขาน่าจะเอาตัวรอดและวิ่งข้ามพรมแดนไปแล้วแน่นอนเออไม่เป็นไรเพื่อเมียและลูกกูทนได้จากนั้นพระเอกก็ถูกส่งตัวไปยังเรือนจำด้วยข้อหาสวายแกกับเมียจนท้องและก็ข้อหาพาเมียหนีทำให้พระเอกต้องถูกคุมขังเป็นเวลาถึงสามสิบเอ็ดปีทั้งที่ดูยังไงยังไงมันก็ไม่น่าจะต้องถึงขนาดนี้ก็ได้เออประหารกูเถอะถ้าจะขังกูนานสักขนาดนี้และไม่ว่าใครก็ตามที่ทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นคดีเล็กหรือใหญ่ก็จะถูกส่งตัวมาขังที่เรือนจำทะเลทรายอันแห้งแล้งแถมยังอยู่ใต้ดินที่ลึกลงไปหลายสิบกิโล เรียกได้ว่าไม่ต้องเห็นเดือนเห็นตะวันจนกว่าจะพ้นโทษจากนั้นนักโทษทุกคนก็จะถูกยัดเครื่องติดตามเข้าไปในร่างกายซึ่งมันก็ไม่ได้มีหน้าที่แค่ติดตามเพราะเมื่อใดที่ใครกระทำฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งก็จะถูกเครื่องติดตามที่อยู่ในตัวทำการบิดไส้บิดพุงเพื่อเป็นการทรมานทรกรรมคนที่โดนจะได้เข็ดได้หลาบและไม่กล้ากระทำผิดซ้ำอีกแล้วมันก็มีตัวอย่างให้เห็นทันทีเพราะตาแก่คนนี้ก็สติแตกและไม่ฟังคำห้ามอะไรทั้งนั้นทำให้ท้องของตาแก่ระเบิดและตายแบบทุเรศทุรังต่อหน้าต่อตาทุกคนซะอย่างนั้นต่อไปนี้พวกกูจะเป็นเด็กดีจากนั้นพระเอกกับเพื่อนนักโทษอีกคนที่ชื่อโกก็พากันเดินไปตามทางที่หุ่นตัวนี้บอกและพอมาถึงห้องที่พวกเขาจะต้องนอนมันก็ดันมีคนอยู่ในห้องนี้อยู่แล้วตั้งสามคนประกอบไปด้วยบักสตีดบักดีเดย์และก็ตาลุงอับราฮัมเรียกสั้นๆว่าลุงฮัมซึ่งบักสตีดที่เห็นว่ามีคนเข้ามาเพิ่มก็โวยวายเล็กน้อยถึงปานกลางเนื่องจากห้องนี้มันแน่นเอียดจนแทบจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วแต่มึงยังจะเอาคนมาเพิ่มอีกเนี่ยนะเออกูไม่อยากจะเป็นปลากระป๋องแต่บ่นไปก็ไร้ประโยชน์เพราะการขัดขืนจะนำมาซึ่งการถูกบิดไส้บิดพุงและอาจจะตายห่าเหมือนกับตาแก่คนเมื่อกี้นี้เออเพราะกูยอมก็ได้แต่ถึงบักสติจะเลิกโวยวายมันก็ยังกวนตีนไม่เลิกเพราะมันก็บอกกับพระเอกและบักโกว่าถ้ามึงอยากจะนอนห้องนี้แบบราบรื่นมึงจะต้องจ่ายค่าเช่าห้องเพราะถ้าไม่อย่างนั้นกูจะสั่งให้เพื่อน love ของกูจัดการเพราะเพื่อนกูเป็นขาใหญ่ประจำคุกแต่พระเอกก็ไม่สนและบอกว่ากูบ่มีตังค์จะมาจงมาจ่ายอะไรค่าเช่าคุกมึงบ้าหรือเปล่าวะบักสตีจากนั้นทุกคนก็เตรียมตัวนอนเพราะตอนนี้ถึงเวลาที่นักโทษทุกคนจะต้องหลับต้องนอนแต่ก่อนที่จะนอนตาลุงฮัมก็บอกกับพระเอกว่าหลับได้แต่มึงห้ามฝันนะพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็โคตรจะงงเพราะไม่คิดว่าคุกแห่งนี้จะมีกฎมาห้ามแม้กระทั่งการฝันเออเกิดมากูก็เพิ่งจะเคยได้ยินแต่มันก็จริงๆนะครับเพราะทันทีที่พระเอกหลับเขาก็ฝันว่ากำลังสวัสแกกับเมียแบบตายอดตายอยากเนื่องจากตอนนี้กำลังของขาดก็เลยฝันว่าสวัสแกกับเมียตามประสาของคนที่เคยสวัสแกทุกวี่ทุกวันเออก็ของมันเคยเคยและในขณะที่พระเอกกำลังเมามันมันก็มีบางอย่างกำลังจ้องมองเขาอยู่ซึ่งมันก็คือพัสดีที่มีอำนาจสูงสุดในคุกประหลาดแห่งนี้มันมีชื่อว่าโพและทันทีที่บักโพเห็นความฝันของพระเอกที่กำลังสวัสแกกับเมียอย่างบ้าคลั่งก็ทำให้บักโพรู้สึกชอบอกชอบใจเนื่องจากตั้งแต่เกิดมามันก็ยังไม่เคยสวัสแกกับใครมาก่อนเหมือนกันเออมันเป็นยังไงว่าการสวัสแกแต่ถึงมันจะชอบแค่ไหนมันก็ต้องหยุดดูและสั่งให้ทำการบิดไส้พระเอกเพราะการสวัสแกในความฝันมันเป็นสิ่งต้องห้ามแม้ขนาดความฝันก็ยังผิดอะไรมันจะขนาดนั้นวะวันต่อมานักโทษทุกคนก็ต้องใช้แรงงานตามคำสั่งของบักโพที่อยากจะให้นักโทษทุกคนใช้กำลังเพื่อจะได้ไม่ง่อยเปลี้ยเสียขาและในขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินจู่ๆขาใหญ่ประจำคุกก็ดันอยากจะสวัสแกกับบักโกทั้งที่ทุกคนกำลังทำงานทำการแต่พระเอกก็ไม่โอเคเพราะมันเป็นที่โล่งแจ้งและอุจจาตาชาวบ้านชาวเมืองเป็นอย่างมากเขาก็เลยเข้าไปหนึ่งหนึ่งกับบักขาใหญ่แต่ก็สู้ไม่ไหวทำให้พระเอกโดนยำจนเละตุ้มเป๊ะแต่ก็สู้กันได้แค่แป๊บเดียวหุ่นยนต์ก็ทำการบิดไส้ของไอ้สองตัวนี้เนื่องจากการกระเทิบกันเป็นการกระทำที่ผิดกฎอีกเหมือนเดิมจากนั้นพระเอกบักโกและไอ้ขาใหญ่ก็โดนจับมายืนทรมานทรกรรมเพื่อจะเค้นหาความจริงว่าใครเป็นคนเริ่มก่อเรื่องก่อนซึ่งหุ่นยนต์ก็พยายามถามบักโกว่าระหว่างพระเอกกับขาใหญ่ใครเป็นตัวต้นเรื่องกันแน่แต่บักโกก็ไม่กล้าบอกว่าไอ้ขาใหญ่พยายามจะสแวกแก๊กมันเนื่องจากกลัวว่าจะโดนหมายหัวและตายหาก่อนที่จะพ้นโทษพระเอกที่เบื่อจะอยู่ตรงนี้เต็มทีก็เลยบอกส่งๆไปว่ากูนี่แหละเป็นคนก่อเรื่องเออมันจะซักแค่ไหนกันวะบักโพก็เลยเรียกพระเอกมาหาเพื่อจะพูดคุยกับคนที่กล้าก่อเรื่องก่อราวและพอมาเจอบักโพ มันก็ทำให้เรารู้ว่าอาชีพก่อนหน้าที่พระเอกจะมาเป็นนักโทษคือการเป็นหัวหน้าทหารหน่วยรบพิเศษแต่เขาก็ตัดสินใจลาออกเพราะภารกิจล่าสุดลูกน้องของพระเอกตายหาจนเกือบหมดทำให้พระเอกเสียอกเสียใจและตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาแต่ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยจะธรรมดาเพราะกลายเป็นนักโทษไปซะแล้วเออกูต้องมาติดคุกก็เพราะว่าเมียกูท้องแต่ถึงพระเอกจะเคยเป็นบุคลากรชั้นยอดบักโพมันก็ไม่สนใจและเปิดบางอย่างให้พระเอกดูซึ่งมันก็เป็นกล้องวงจรปิดของเรือนจำหญิงและนักโทษในกล้องก็คือนางเอกที่โดนจับหลังจากที่พระเอกโดนจับแค่แป๊บเดียวพระเอกที่เห็นก็โคตรจะเซ็งเพราะคิดว่าเมียหนีรอดไปแล้วอาเมียกูโดนจับเฉยเลยซึ่งบักโพที่เห็นว่าพระเอกกำลังเซ็งก็เลยสั่งให้ทำการบิดลำไส้นางเอกแบบเล็กน้อยถึงปานกลางนั่นก็เพื่อเป็นการขู่พระเอกว่าต่อไปนี้ถ้ามึงดื้อกูจะลงโทษทั้งมึงและเมียพร้อมกันเพราะกูเห็นความฝันว่ามึงกับเมียน่ะสแวกแก๊กกันอย่างดุเดือดเมื่อคืนนี้เออกูลงโทษเพราะมึงสแวกแก๊กไม่แบ่งปันอ้าวอะไรวะเวลาต่อมาพระเอกก็มาหาลุงหำเพื่อจะถามว่าผู้หญิงโดนขังไว้ตรงไหนเนื่องจากเห็นว่าเมื่อกี้ลุงหำเข้าไปโกนหนวดให้กับบักโพแถมเขายังเป็นนักโทษชั้นดีที่ใกล้จะได้รับทันบนและมีโอกาสที่จะเป็นอิสระอีกไม่กี่วันนี้แหละซึ่งลุงหำที่อยากจะอยู่เงียบๆก็ไม่อยากจะบอกอะไรกับพระเอกแต่พระเอกมันก็ตื้อไม่เลิกจนลุงหำใจอ่อนและชี้ให้ดูว่าผู้หญิงถูกขังไว้ที่ชั้นบนซึ่งอยู่ห่างไกลจากนักโทษชายอยู่พอสมควรและอีกสักพักไอ้ขาใหญ่ก็โผล่พรวดเข้ามากระทืบพระเอกเพราะยังไม่หายแค้นที่พระเอกเข้ามาขัดขวางการสแวกแก๊กเมื่อวานนี้แต่พระเอกก็ไม่ยอมและต่อสู้กับไอ้ขาใหญ่แบบตุบตับตุบตับอีลุงตุงนางและในขณะที่กำลังนัวเนียบักโพมันก็สั่งห้ามไม่ให้บีบไส้ของไอ้สองตัวนี้เพราะอยากจะดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะเนื่องจากห้ามไปก็ไร้ประโยชน์เออปล่อยให้มันสู้กันซะจะได้จบนั่นแหละครับไอ้สองตัวนี้ก็สู้กันแบบเอาเป็นเอาตายท่ามกลางเสียงเชียร์ของเพื่อนนักโทษที่กำลังเมามันกับมวยคู่เอกประจำคุกนานๆทีจะมีอะไรสนุกสนุกให้ดูแต่ถึงไอ้ขาใหญ่จะเก่งแค่ไหนมันก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับพระเอกเพราะมันก็เป็นแค่ตัวประกอบที่ไม่สามารถจะฆ่าพระเอกได้เออต้องมาพ่ายแพ้เพราะค่าตัวน้อยกว่าซึ่งบักโพที่รู้ผลการต่อสู้ก็เลยสั่งให้เครื่องยิงไส้ทำการกำจัดไอ้สองตัวนี้ทิ้งซะเพราะมันสร้างความวุ่นวายให้กับเรือนจำจนนักโทษทุกคนจะเป็นบ้าเป็นบอกันหมดแล้วซึ่งมันก็ทำให้บักขาใหญ่โดนยิงและตายห่าต่อหน้าต่อตาทุกคนจากนั้นปืนก็เล็งมาที่พระเอกและจะทำการยิงตามคำสั่งแต่นางเอกที่ดูอยู่ระยะไกลก็ตะโกนเรียกผัวแบบสุดเสียงทำให้บักโพเปลี่ยนใจและสั่งให้ลงโทษพระเอกด้วยการบิดไส้แทนแต่พระเอกก็ยังพอมีสติและแอบเก็บเครื่องบิดไส้ที่หลุดออกมาจากท้องของไอ้ขาใหญ่จากนั้นก็เอามาแอบเก็บไว้ที่บักโกเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์ในภายหลังเวลาต่อมาพระเอกก็ถูกจับมาใส่เครื่องล้างสมองเพราะโทษของเขามันรุนแรงจนถึงขั้นต้องล้างสมองกันเลยทีเดียวแต่ก่อนที่พระเอกจะโดนล้างสมองบักโพก็ให้นางเอกเข้ามาคุยกับผัวและบอกว่าอย่าดื้ออย่าขัดขืนแต่พระเอกก็บอกว่ากูไม่ได้อยากจะดื้อแต่มันเข้ามากระทืบกูก่อนกูก็เลยต้องป้องกันตัวนะจ๊ะเด็กดื้อเออใครมันจะไปทนได้จากนั้นผู้คุมก็รีบพาตัวนางเอกออกไปจากตรงนี้ส่วนพระเอกก็ไม่รอดโดนเครื่องล้างสมองจับหมุนติ้วๆแบบไม่หยุดไม่หย่อนเรียกได้ว่าหมุนทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องขี้ต้องเยี่ยวกันไปเลยแม่งหมุนกูเป็นหมูหันเลยและในขณะที่พระเอกกำลังหมุนติ้วๆบักโพก็เรียกตัวนางเอกมาคุยเพราะตอนนี้ก็ผ่านมาสามวันแล้วพระเอกมันก็ยังหมุนอยู่แบบนั้นบักโพก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับนางเอกว่าถ้ามึงอยากจะให้ผัวหยุดหมุนมึงจะต้องมาอยู่กับกูเพราะกูอยากจะมีเมียเหมือนกับที่มนุษย์ทั่วไปเขามีกันเออสแวกแก๊กเป็นแบบไหนพี่ไม่เคยลองซึ่งนางเอกที่กลัวว่าผัวจะโดนหมุนจนตายก็เลยต้องยอมรับข้อเสนอทั้งที่เธอก็ไม่อยากจะสแวกแก๊กกับบักโพ เพราะเห็นว่ามันแก่แล้วอ้าวถึงจะแก่แต่แรงพี่ยังเหลือนะน้องนะนั่นล่ะครับพระเอกก็รอดจากการโดนหมุนและถูกเอาตัวมาส่งที่ห้องนอนในสภาพที่โคตรจะเละเทะทำให้เพื่อนๆพากันมึนงงเพราะไม่คิดว่าพระเอกมันจะกลับมาในสภาพนี้เออหน้าแม่งโคตรมึนแต่ถึงนางเอกจะยอมอยู่กับบักโพมันก็ไม่สามารถสวแกกับนางเอกได้นั่นก็เพราะแท้ที่จริงแล้วบักโพมันไม่ใช่มนุษย์แต่มันคือมนุษย์ทดลองที่โดนตัดต่อพันธุกรรมจนกลายเป็นเพียงแค่เครื่องจักรที่ไม่รู้จักหลับจากนอนและก็ไม่ต้องกินอาหารเหมือนกับที่มนุษย์ทั่วไปเขาทำกันเออแค่ชาร์จแบบแบบ fast charge กูก็ดีทั้งวันทั้งคืนและนางเอกที่โคตรจะงงก็พยายามถามนะครับว่าทำไมมึงถึงเป็นแบบนี้บักโพก็เลยบอกว่ามันคือมนุษย์ทดลองต้นแบบของบริษัทที่เป็นเจ้าของเรือนจำแห่งนี้และที่มันยอมมาตัวเองมาทดลองก็เพราะคิดว่าในอนาคตทรัพยากรของโลกจะหมดลงมันก็เลยยอมเป็นหนูทดลองให้กับบริษัทซึ่งมันก็ได้ผลที่ดีเกินคาดเพราะทุกวันนี้กูไม่ต้องหลับกูไม่ต้องแดกและก็ไม่สามารถสวายแก๊กได้เออมันเสียแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนี้แหละแต่นางเอกก็เหมือนจะไม่โอเคเพราะดูเหมือนว่าเด็กๆที่อยู่ในท้องของนักโทษหญิงทุกคนจะถูกทำให้เป็นเหมือนกับบักโพตั้งแต่เกิดนั่นก็เพื่อเป็นการแก้ปัญหาจำนวนประชากรและก็ประหยัดทรัพยากรเรียกได้ว่าเป็นการแก้ปัญหาที่โคตรจะบ้องเตือนที่สุดเลยก็ว่าได้เออแล้วแต่พวกมึงเลยกันละกันในขณะเดียวกันที่พระเอกที่ตอนนี้ก็กลายเป็นคนเหม่อลอยจากการที่โดนหมุนติ้วๆตั้งสามวันสามคืนทำให้พระเอกกลายเป็นคนเอ๋อที่ไม่มีชีวิตชีวาแถมยังนั่งน้ำลายยืดทั้งวันทั้งคืนเออกูยังมึนอยู่เลยแต่นางเอกก็ไม่อยากจะให้ผัวต้องเอ๋อเธอก็เลยเอาน้ำข้าวหมักให้บักโพกินทำให้บักโพที่ไม่เคยกินของมึนเมาต้องนอนหงายท้องหงายไส้แบบหมดสภาพนางเอกที่ได้โอกาสก็เลยแอบเข้ามาใช้เครื่องควบคุมและกดนู่นนี่นั่นอย่างชำนาญนั่นก็เพราะเมื่อก่อนนางเอกเคยทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ให้กับกองทัพซึ่งนางเอกก็สามารถเจาะเข้าระบบจนได้มาเจอกับจิตใต้สำนึกของพระเอกที่เหมือนจะโดนกักขังเพื่อให้พระเอกไม่มีความคิดและกลายเป็นผีดิบที่ไร้ชีวิตชีวาและก็สำเร็จนะครับนางเอกสามารถทำให้พระเอกกลับมามีสติได้อีกครั้งหลังจากที่โดนหมุนติ้วๆมาตั้งสามวันสามคืนซึ่งพระเอกที่เพิ่งจะได้สติก็พยายามถามทุกคนว่ากูนั่งน้ำลายยืดแบบนี้มานานยังลุงฮัมก็เลยบอกว่าไม่นานหรอกก็แค่สี่เดือนเองแม่งไม่นานอะไรวะตั้งสี่เดือนแต่พระเอกไม่ได้สนใจตัวเองและถามว่าตอนนี้เมียกูเป็นยังไงบ้างลุงฮัมที่กลัวว่าพระเอกจะเสียใจก็เลยบอกว่าตอนนี้เมียของมึงน่ะกำลังนอนกกอยู่กับบักโพหน้าเมินและตอนนี้อาจจะโดนบักโพสแวกแก๊กอยู่ก็เป็นได้ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกอารมณ์ขึ้นเพราะไม่คิดว่าในระหว่างที่เออมันจะโดนบักโพโดเมียแบบนี้เออกูว่าแล้วมันห้ามกูฝันสแวกแก๊กกับเมียจากนั้นพระเอกก็เอาเครื่องบิดไส้ที่เขาแอบเก็บมาจากศพของบักขาใหญ่ออกมานั่นก็เพราะคิดว่าไอ้เครื่องนี้มันน่าจะมีประโยชน์บักดีเดที่เห็นก็บอกว่ากูเก่งในเรื่องของการถอดประกอบก็เลยอยากจะรู้ว่าข้างในของเครื่องบิดไส้สุดสยิวกิ้วมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเออกูขอแกะดูหน่อยดีแล้วก็เพียงเวลาไม่นานบักดีเดก็รู้รายละเอียดต่างๆของเครื่องบิดไส้ว่ามันทำงานยังไงและสามารถทำอะไรได้บ้างเออมันเอามาทำเป็นระเบิดได้ด้วยในขณะเดียวกันที่นางเอกที่ตอนนี้ก็แอบจิกพิมพ์เขียวเพื่อจะให้ลุงฮัมเอาไปให้ผัวเพราะคิดว่าตอนนี้พระเอกน่าจะกำลังคิดเรื่องการหนีออกไปจากที่นี่แน่นอนแต่ตาลุงฮัมก็โคตรจะเซ็งเพราะเขาไม่อยากจะมีส่วนร่วมในการแหกคุกของสองผัวเมียเนื่องจากใกล้จะได้รับทันบนแล้วแต่ตาลุงฮัมก็รู้สึกสงสารนางเอกเขาก็เลยเอาพิมพ์เขียวมาให้พระเอกแล้วบอกว่ากูจะช่วยแค่นี้แหละเพราะกูกลัวว่าจะซวยไปด้วยจากนั้นบักดีเดย์ก็ทำการเปิดแผนที่พิมพ์เขียวของเรือนจำทำให้พระเอกเห็นทางหนีทีไล่และคิดว่าการแหกคุกมันไม่น่าจะยากเกินความสามารถและพอรู้รายละเอียดแล้วตาลุงฮัมก็รีบเอาพิมพ์เขียวมาคืนทำให้บักโพไม่ระแคะระคายเพราะวันๆมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับนางเอกเออถึงพี่จะสแวกแก๊กไม่ได้แต่พี่ก็อยากจะมีเมียอยู่ดีเออเอาที่สบายใจมึงเลย ในขณะเดียวกันที่บักดีเดย์ที่ตอนนี้ก็หาทางเอาเครื่องบิดไส้ออกจากตัวของทุกคนโดยการใช้เครื่องบิดไส้อันนี้ในการประกบกับเครื่องบิดไส้ในไส้แล้วก็ลากขึ้นมาเรื่อยๆจนมาออกที่ปากได้อย่างไม่น่าเชื่อเออกว่าจะออกได้กูเกือบตายในขณะเดียวกันที่บักโพที่ตอนนี้ก็เพิ่งจะรู้ความจริงว่านางเอกกับตาลุงแอบโดพิมพ์เขียวไปเมื่อวานแต่รู้ไปก็เปล่าประโยชน์เพราะระบบควบคุมก็มองว่าบักโพละหลวมจนทำให้เรือนจำแห่งนี้มีความเสี่ยงมันก็เลยลดอำนาจของบักโพและสั่งให้บักโพอยู่เฉยๆเพื่อรอให้บริษัทส่งคนมาเปลี่ยนเนื่องจากตอนนี้มึงโดนปลดและอาจต้องมาเสียการเสียงานเพราะการติดหอยแท้ๆแต่ก็โดนปลดได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆบักดีเดย์ก็เอาเครื่องบิดไส้ของทุกคนมาแหมะไว้ที่ท่อระบายอากาศจากนั้นก็สร้างสถานการณ์ด้วยการต่อยกันเองแบบมั่วไอ้ตัวระบบคอมพิวเตอร์เมื่อรู้แบบนั้นก็สั่งให้บิดไส้กลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดทำให้เครื่องบิดไส้มากมายกลายเป็นระเบิดและเบิ่มใส่ท่อระบายอากาศจนกลายเป็นรูเบอร์เรอร์บัตเทอร์บักโพได้เห็นท่าไม่ดีก็พยายามบอกกับระบบว่ามึงต้องให้กูจัดการเรื่องนี้เพราะมึงเอาไม่อยู่หรอกอีกระบบเสงเครงซึ่งมันก็ทำให้คอมพิวเตอร์ใจอ่อนและยอมให้บักโพกลับมาควบคุมก่อนที่ทุกอย่างจะเละตุ้มเป๊ะไปยิ่งกว่านี้ส่วนพวกพระเอกที่เป็นตัวการก็พยายามจะไปตามเส้นทางพิมพ์เขียวแต่ก็ไปไม่ได้เพราะบักโพก็ปล่อยไอร้อนจนทำให้นักโทษหน้ามึนพวกนี้ต้องร้อนอย่างกับว่าโดนปิ้งย่างซึ่งบักสตีที่ทนไม่ไหวก็จะออกไปมอบตัวโดยที่ไม่สนใจว่าใครจะว่ายังไงแต่พอมันโผล่หน้าออกไปจากท่อมันก็โดนยิงเป็นชุดเป็นชุดจนตายหาคาที่ไปซะอย่างนั้นเอาเห็นกันอยู่หลัดๆแต่พระเอกก็ไม่ยอมตายง่ายๆเพราะเขาพยายามยื้อแย่งปืนจากผู้คุมพร้อมกับกระทืบผู้คุมจนเละตุ้มเป๊ะแล้วมันก็ทำให้เห็นว่าแท้จริงแล้วผู้คุมพวกนี้ไม่ใช่มนุษย์แต่มันคือหุ่นทดลองที่ใช้ซากศพของคนที่ตายไปแล้วมาทำงานให้กับพวกมันตามคำสั่งก็คือมันตายก่อนแล้วจะตายอีกทีก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรแต่พระเอกก็ไม่สนและโดปืนกลจากหุ่นศพตัวนี้จากนั้นก็เอามายิงยิงยิงใส่หุ่นศพที่มาแบบไม่ขาดสายทำให้ศพพวกนี้ตายแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะมันวิ่งเข้ามารับลูกกระสุนปืนของพระเอกไม่หยุดไม่หย่อนเออวิ่งเข้ามาโง่ๆแบบนี้มีเท่าไหร่ก็ตายห่าหมดจากนั้นพวกพระเอกก็พาบุกเข้ามาหาบักโพถึงห้องซึ่งมันก็ทำให้พระเอกมาเจอกับศพของตาลุงฮัมที่โดนบักโพจัดการก่อนที่พระเอกจะมาถึงพระเอกที่โคตรจะเซ็งก็เลยถามว่าเมียกูอยู่ไหนบักโพก็เลยบอกว่าตอนนี้เมียของมึงกำลังจะโดนผ่าเอาลูกออกซึ่งกระบวนการนี้จะรอดแค่ลูกของมึงส่วนเมียของมึงจะต้องตายห่าเพราะมันทำให้กูต้องเสียงานเสียการแต่พระเอกก็ไม่ยอมและบอกให้บักโพสั่งหยุดเดี๋ยวนี้แต่บักโพก็สั่งไม่ได้เพราะตอนนี้ระบบมันไม่ฟังคำสั่งของบักโพและแถมมันยังยิงใส่บักโพเพราะคิดว่าบักโพคือปัญหาที่อาจจะทำให้เรือนจำแห่งนี้ไม่ปลอดภัยทำให้บักโพตัวระเบิดแตกตายต่อหน้าต่อตาของพระเอกที่โคตรจะงงสดๆเอออะไรของมันวะยิงกันเองเฉยเลยแต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังแย่บักดีเดย์ก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะจัดการอีระบบเสียงเพลงตัวนี้เองเพราะเรื่องแบบนี้กูเก่งมากนั่นแหละครับบักดีเดย์ก็พยายามคีย์โค้ดนู่นนี่นั่นจนทำให้ระบบเริ่มรวนและเหมือนจะเออแดกเพราะไม่เคยเจอโค้ดมั่วไอตัวแบบนี้มาก่อนแต่ในระหว่างที่ระบบกำลังแย่จู่ๆผู้คุมหุ่นยนต์ก็เข้ามาและยิงใส่บักดีเดย์เป็นชุดเป็นชุดจนทำให้บักดีเดย์อาการร่อแร่แต่ก่อนที่บักดีเดย์จะตายห่ามันก็ได้กดปุ่ม Enter เพื่อทำการปล่อยไวรัสใส่ระบบทำให้ระบบเสียหายและไม่สามารถควบคุมอะไรได้อีกต่อไปเออเป็นยังไงล่ะยืนเออกันหมดจากนั้นพระเอกกับบักโก ก็รีบตรงไปช่วยนางเอกที่ห้องคลอดแล้วก็พากันวิ่งมาขึ้นรถเพื่อจะออกไปจากนรกแห่งนี้ให้ได้ซึ่งมันก็ไม่ยากอะไรเพราะระบบมันเจ๊งบงไปหมดแล้วทำให้ไอ้สามตัวนี้สามารถหลุดออกมาจากคุกนรกเสียงเครงและจะได้ไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาสักทีแต่ก็ออกมาได้แค่นิดเดียวจู่ๆนางเอกก็บอกว่ากูกำลังจะคลอดมึงรีบจอดและทำคลอดให้กูหน่อยเพราะตอนนี้กูไม่ไหวแล้วแม่งเอ้ยตั้งนานมึงก็ไม่คลอดจะมาคลอดบ้าอะไรตอนนี้วะพระเอกที่ไร้ทางเลือกก็เลยจอดตรงกระต๊อบข้างทางเพื่อจะทำคลอดให้กับเมียสุดที่ love แต่ในขณะที่นางเอกกำลังร้องโวยวายจู่ๆระบบมันก็เหมือนจะกลับมาดีและส่องผ่านกล้องหน้ารถจนทำให้เห็นบักโกและก็นั่นแหละบักโกก็โดนรถสุกวนตีนพุ่งชนจนตายห่าแบบทุเรศทุรังไปซะอย่างนั้นพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ยอมและใช้ปืนยิงใส่รถสุกวนตีนคันนี้ทำให้รถสุกวนตีนเสียหลักและพุ่งไปใส่กระต๊อบที่มีนางเอกกำลังร้องโวยวายอยู่กระต๊อบก็เลยระเบิดระเบ้อต่อหน้าต่อตาของพระเอกที่คิดว่าเมียกับลูกน่าจะโดนบึ้มไปด้วยอาเมียกูโดนปิ้งย่างไปซะแล้วแต่ก็ไม่ใช่นะครับเพราะแท้จริงแล้วนางเอกหนีออกมาจากกระต๊อบก่อนที่จะโดนเบิ่มแล้วก็ทำคลอดลูกด้วยตัวเองทำให้พระเอกดีอกดีใจที่เมียกับลูกปลอดภัยทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยสักนิดเออมันทำได้ยังไงวะหนีระเบิดไปด้วยคลอดลูกไปด้วยแม่งโคตรจะเหลือเชื่อซึ่งหนังมันก็ตัดจบโดยที่ไม่ได้บอกว่าไอ้สองตัวนี้จะเป็นยังไงต่อจะหนีรอดไหมจะเกมหรือเปล่าแต่ก็ช่างมันเถอะเพราะหนังมันจบแล้วและเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ